สวัสดียามเช้าค่ะ ทำเมื่อวานเป็นหมูตุ๋น น้ำพริกเกาหลีค่ะ เหลือนิดนึง แล้วก็จะทำเป็น ขนมจีนไปเลยค่ะ นี่ก็เส้นขนมจีนเกาหลีกำลังต้ม แล้วก็กำลังสุกค่ะทุกคน ถ้าเส้นเขาฟูแบบนี้คือเขาสุกแล้วนะคะ เตรียมไปล้างกันเลยค่ะ ปิดเตาแล้วเตรียมไปล้างค่ะ แล้วก็ เทลงไป ต้องล้างก่อนนะคะ ถ้าไม่ล้างก็จะไม่อร่อยค่ะ สักน้ำสองน้ำก็พอค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เหนียวนุ่มมากๆค่ะ แล้วก็เตรียมวางใส่จานค่ะ วันนี้เราก็จะกินเป็น ขนมจีนไปเลยนะคะ เป็นขนมจีน ราด หมู ตุ๋นน้ำพริกเกาหลีไปเลยค่ะทุกคน รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากค่ะ ราดข้าวร้อนๆก็อร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ใส่ผักลงไปค่ะ เพิ่มผัก ก็เลยเป็น ขนมจีนค่ะ ผักลงไปเยอะๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ เราก็จะ หั่นพริกสดลงไปนิดนึงค่ะ พริกเขาไม่ค่อยเผ็ดนะคะ พริกเม็ดใหญ่ก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดค่ะ เพิ่ม ให้มีความอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน อาหารเช้าของวันนี้ของเราค่ะ เส้นขนมจีนค่ะทุกคน ให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาจะมีความเหนียวนุ่ม คล้ายๆกับเส้นขนมจีนของไทยค่ะ แล้วก็มีหลายขนาดนะคะ แต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันค่ะ อยากได้เส้นใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ เส้นเล็กก็มีนะคะ แล้วก็สามารถทำได้หลายเมนูเลยค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ สำหรับทำเป็นแกงแบบนี้เหมือน โรยด้วย ราดด้วย หมูตุ๋นเกาหลี ทำแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็นุ่มมากๆค่ะ ละลายในปากเลยนะคะ เพราะว่าต้มนานจนเปื่อยมากๆค่ะ หัวไชเท้า ทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ